สวัสดีครับวันนี้เช้าวันที่ 14 เดือน พฤษภาคมนะครับ 2564 ครับ สภาพสวยๆนะครับ Power Amp WARTECH นะครับ สวยงามมากนะครับสวยจริงๆนะครับ ราคา 19,500 บาทนะครับ สำหรับ Power Amp นะครับสวยๆนะครับ สวย ใหม่เลยนะครับ สภาพนี้ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สภาพ นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตเปิดไฟก่อน สภาพสวยๆครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สติ๊กเกอร์ไม่ขาดนะครับ สวยงามมากนะครับสองแท่นนี้นะครับ ราคาบ้านๆนะครับ 19,500 บาทนะครับ สนใจทักมาเลยนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สภาพสวยงามมากนะครับ สนใจโทรสอบถามได้ 0952246497 ครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ เท่ากับของใหม่เลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็แวะมาสอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 0952246497 ครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ